จ้า วันนี้ยายวันจะทำแกงเทโพ หัวปลาแซลมอนเนาะ แล้วก็ผักบุ้ง อันนี้ก็น้ำพริกแกงเผ็ด แล้วนี่ไอ้น้ำพริกแกงเผ็ดเนาะ อันน้ำมะขามเปียกเนาะ มาตั้งกะทิ ยายวันก็ตั้งกะทิให้มันเดือดๆ ก่อน เดี๋ยวเราเอาน้ำพริกลงเนาะ ให้มันแตกมันก่อน ให้มันแตกมัน ก็เอากะทิลงผัด เอากะทิลงไป ไอ้นะ เอาน้ำพริกแกงเผ็ดเนาะ น้ำพริกแกงเผ็ดลง ให้มันแตก แกงเทโพ แกงเทโพหัวปลาแซลมอน ก็มีน้ำมะขามเปียก มีกะทิ มีหัวปลา มีผักบุ้ง แล้วก็มีน้ำพริกแกงเผ็ดนะ มันแตกมัน กะทิกล่อง <laughs> เป็นครัวเล็กๆ นะ แล้วก็เอาอันนี้ใส่ พริกแกงเผ็ดลงไป น้ำพริกแกงเผ็ดนี่ยายวันตำเองนะ ตำเอง แกงเผ็ดไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อจ้า ตำเอง เคี่ยวลงไปให้หอมนะ ตำเอง สีมันอาจจะไม่แดงเนาะ เพราะยายวันไม่ได้ใส่พริกเม็ดใหญ่ ยายวันใส่พริกเม็ดเล็ก เคี่ยว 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 เคี่ยวนะ เคี่ยว เคี่ยวไป แล้วก็เอาน้ำอันนี้ใส่ น้ำมะขามเปียก ใส่ แล้วก็เอาหัวปลาแซลมอนลง หัวปลาแซลมอนลงไป นี่ ใส่ไฟอีกหน่อย ปลาแซลมอน เคี่ยวหัวปลา ก็แพงอยู่นะ เอฟซี แพงอยู่ สองหัวก็ ยายวันก็ซื้ออยู่ 120 ค่ะ นี่คือแกงเทโพเนาะ เดี๋ยวมาดูว่าหน้าตามันจะออกมายังไงเนาะ เอฟซีเนาะ เดี๋ยวดู คอยดูนะคะ เดือดแล้วนะคะ เนาะ ก็ใส่ใบมะกรูดเนาะ นี่เดือดแล้ว เดือดแล้วนะคะ เนาะ แล้วก็จะใส่ผักบุ้งนะทีนี้ นี่เตรียมใส่ผักบุ้งเนาะ ใส่ผักบุ้งลงไปเนาะ ใส่ผักบุ้งลงไป ใส่ผักบุ้งลงไป ชอบกินผัก ในวันน่ะ ชอบผัก ผักเยอะๆ อร่อย ผักน้อยๆ ไม่อร่อย <laughs> จริง ดูดิ กินสองคนตายาย ส่วนมากจะกินกับมากกว่า เนาะ แต่เราต้องแกงให้มันนิ่มๆ นะ เราต้องทำใจนะ กินกับตานะ เออ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดก่อน จะออกมาแล้วเป็นแกงเทโพนะ เห็นไหม รอให้เขาเดือดก่อนนะคะ ปลาแซลมอนไม่น่ากิน รอให้เขาเดือดสักพักก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาตามกันใหม่เนาะ รอเขาเดือดก่อน นี่ เอฟซี เดือดแล้วค่ะ เดือดปุ๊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 ดแล้วนะ เดือดแล้ว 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 เดี๋ยวยายวันจะเอาพริกแดงใส่เนาะ เอาพริกแดงใส่ เอาพริกแดงใส่นะคะ พริกแดงใส่ เราก็จะเอากะทิใส่แล้วก็ปิดฝา กะทิลงใส่ จะปิดฝาไว้เนาะ กินกับไอ้ตาต้องผักให้มันยุ่ยๆ อ่ะ ไม่งั้นแกบ่นทำผักไม่ยุ่ยอะไรประมาณนี้นะ ถ้ามาเห็นเป็นยังไงก็กดไลก์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ยายวันด้วยนะครับ แกงเทโพ หัวปลาแซลมอนจ้า สวัสดีจ้า